สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ว่าจะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศของฝายเก่าด้านบนของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ไปเก็บภาพนกภาพสัตว์ต่างๆมาฝากกันครับ แต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นนกแหละครับเขตนี้ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากก็เป็นนกแหละครับ ในระหว่างทางผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆ ในการเดินทางไปด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ที่ผมเปิดคลิปนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ จากสวนตรงนี้ จากไร่ข้าวโพดตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ไร่ข้าวโพดก็เขียวขจีดีเลยครับ แล้วก็ข้าวโพดก็ค่อนข้างงามครับปีนี้ฝนดีครับ น้ำดีฝนดีก็ พืชไร่ต่างๆก็ค่อนข้างงามดีเลยทีเดียวครับ บรรยากาศวันนี้ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะตก ฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ จะเก็บ บรรยากาศในการเดินทาง ให้เพื่อนๆได้ชม ธรรมชาติไปด้วยนะครับ บรรยากาศเส้นทางก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เขียวทั้งหญ้าเขียวทั้งข้าวโพดนะครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวโพดเขียวไปด้วยกันเลยนะครับ เส้นทางจุดนี้ก็ค่อนข้างรกเลยครับ ป่าหญ้าค่อนข้างรกเลย ก็จะเดินผ่านจุดนี้ไปลงไปหาคลองนะครับ เพื่อที่จะ ข้ามคลองแล้วเดินต่อไปอีก นิดนึงก็จะถึงฝายแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงคลอง ด้านล่างของฝายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากจุดนี้ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ของจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ ป่าบอนเยอะอยู่ครับ เป็นป่าบอน แล้วผมก็จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับเส้นทางก็อยู่ตรงหน้าผมเลยครับ ก็เป็นทางที่ชาวบ้านเดินกันนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามคลองมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ป่าจุดนี้ก็ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้เป็นป่าหญ้ารกเลยครับ เดินขึ้นไปอีกนิดเดียวก็ถึงฝายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง ดูกันครับว่าจะได้ภาพนกอะไรมั่งนะครับ แต่จะมีนกเยอะไหมนะครับ แต่ถ้าไม่มีนก ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศณจุดนี้ ในธรรมชาติจุดนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะ มีนกหรือเปล่านะครับจะได้ถ่ายภาพนก มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าไม่มีก็จะเก็บเป็นบรรยากาศของธรรมชาติเขตนี้ให้เพื่อนๆได้ชมไปนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ถึงฝายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝายด้านบนของหมู่บ้านที่ผมว่านะครับ และตอนนี้ผมก็ได้จุดนั่งซุ่มเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ก็อยู่จุดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นจุดที่ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะครับ ฝายด้านบนก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะครับจุดนี้ ผมก็จะนั่งซุ่มอยู่จุดนี้สักพักนะครับ เดี๋ยว รอลุ้นกันครับว่าจะเจอนกเจอ สัตว์อะไรมั่งนะครับในจุดนี้ สายตาผมอาจจะวอกแวกหน่อยนะครับเพราะว่าผม ก็มองนกมองสัตว์ไปด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรลงมาให้ได้ชมกันมั่งนะครับณจุดนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับ กล้องกลับด้านให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง จุดที่ผมนั่งซุ่มอยู่ ก็จะมี สวนของชาวบ้านอยู่ช่วงนู้นนะครับ จะเห็นใบตองอยู่ จริงๆฝั่งผมก็มีอีกสวนหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าเห็น ป่าเริ่มรกแล้วครับ นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ในพื้นที่จุดนี้ ฝายก็เป็นเพียงฝายทดน้ำนะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีส่วนของใครได้มาใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ป่าก็เลยจะรกๆอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เป็นฝายทดน้ำซะส่วนใหญ่ กับฝายจุดนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรแต่อย่างใดนะครับ ในจุดนี้ ก็จะมีสวนแค่ไม่กี่สวนนะครับใน ด้านบน โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มดูอีกสักพักนะครับ จุดนี้ว่าจะมี นกมีสัตว์อะไรเข้ามาให้เราได้ชมกันมั่งนะครับ ก็มีเสียงกระแตด้วยนะครับ กระแตหรือกระจ้อนข้างลายนะครับ ซึ่งผมลองส่องดูแล้วนะครับ ไม่เห็นครับ หาตัวไม่เจอนะครับ เสียงได้ยินแต่เสียงนะครับตอนนี้ นกปลอดเหลืองหัวจุกก็เยอะครับ ก็รู้สึกว่าจะกินผลตำลึงสุกนะครับ แต่ส่วนมากก็บังครับ จะโดนใบไม้บังซะมากกว่านะครับ ผมเลยถ่ายได้ไม่เยอะนะครับ เจ้านกตัวนี้อยู่บนหัวผมเลยครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นจาบคานะครับ แสงสะท้อนดูไม่ชัดครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากจุดนั่งซุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลนะครับ อยู่จุดนี้นี่เองนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ก็ ขึ้นมาอยู่บนถนนหรือว่าทาง ที่เป็นทางอย่างนี้นะครับ จะเรียกถนนได้ไหม <laughs> คงไม่ได้นะครับ เป็นทางที่ ชาวบ้านใช้เดินผ่านเฉยๆนะครับ ตอนนี้นกจาบคาอยู่ใกล้มากครับเพื่อนๆ ด้านหลังผมนี่เองนะครับ ใกล้มากครับ อยู่จุดนู้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศครับ นี่นะครับ ด้านหลังผม นี่นะครับบรรยากาศ จุดนี้ก็ สวยงามดีเลยครับ เขียวขจีเลยช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ เป้าหมายจริงๆวันนี้ก็ ว่าจะมาถ่าย ดูนกเป็ดน้ำนะครับมันเคยมีช่วงนู้นนะครับช่วงกอไผ่ช่วงนู้น แล้วก็ข้าม ช่วง ปลายฝายนู่นนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เจอเลยครับ แต่ผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับหลายปีแล้วไม่รู้มันยัง มีกันอยู่ไหมนะครับสำหรับเจ้านกเป็ดน้ำนะครับ เมื่อหลายปีก่อน ผมขึ้นมามันยังมีอยู่นะครับ จะลอยอยู่ช่วงนี้ครับ จะอยู่ช่วงปลายฝายครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของ ฝายนะครับที่นี่ครับ จุดนี้ก็ เป็น ปลายหมู่บ้านเลยนะครับ เลยออกไปทางนู้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านครับ ฝายนี้ก็เป็นฝายสุดท้ายของหมู่บ้านผมเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้อง ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ